สวัสดีครับ ทุกคนกำลังอยู่กับ TANIN Podcast วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งคำถามใหญ่ ที่คนทั้งโลกกำลังสงสัยว่า อเมริกากำลังเข้าสู่ยุคมืดจริงหรือเปล่า ประเทศที่เคยประกาศตัวว่าคือผู้นำโลกเสรี ประเทศที่เคยบอกว่าตัวเองคือ Land of Freedom วันนี้กลับถูกตั้งคำถามว่า เสรีภาพยังเหลืออยู่แค่ไหน สื่อถูกจำกัดการเข้าถึงข้อมูล นักข่าวถูกกดดัน ผู้อพยพถูกกวาดล้างกลางเมืองใหญ่ แรงงานต่างชาติถูกตรวจสอบโซเชียลก่อนเข้าเมือง แถมเศรษฐกิจเริ่มเปราะบางจากนโยบายรัฐเอง เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวรายวันนะครับ แต่มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของประเทศทั้งประเทศว่ากำลังจะมุ่งหน้าไปทางไหนกันแน่ วันนี้เราจะคุยกันแบบหมดเปลือกครับ ข้อเท็จจริง ข่าวอัปเดตล่าสุด และมุมมองจากผมแบบไม่อ้อมค้อม นี่คือหัวข้อของเราในวันนี้ ยู เอส เอ Crisis หรือสหรัฐเข้าสู่ยุคมืด สื่อถูกปิดปาก จับผู้อพยพ เศรษฐกิจเริ่มทรุด เตรียมตั้งคำถามกับภาพลักษณ์ของอเมริกาที่คุณเคยรู้จัก เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น อาจเปลี่ยนความหมายของคำว่าประชาธิปไตยแบบอเมริกันไปตลอดกาล ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันครับ
ลองนึกภาพดูนะครับ อยู่ดีๆ ตอนเช้าคุณเดินออกจากบ้านไปซื้อกาแฟ แต่เจอเจ้าหน้าที่รัฐพร้อมรถกระบะหลายคันจอดปิดซอย ทุกคนวิ่งหนี บางร้านปิดประตูทันที อากาศเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก คนที่อยู่ในพื้นที่ไม่มีใครรู้เลยว่าตัวเองจะถูกเรียกตรวจ เรียกจับ หรือจะถูกพาไปไหนต่อ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ในหลายเมืองของสหรัฐ เริ่มจากนิวออร์ลีนส์ครับ รัฐบาลกลางเปิดปฏิบัติการใหญ่ชื่อ Operation Catahoula Crunch เข้าปิดล้อมย่านชุมชนละตินแบบเต็มรูปแบบ เจ้าหน้าที่เดินเคาะประตู ตรวจเอกสารคนเป็นสิบเป็นร้อย อาศัยอยู่มานานแค่ไหนก็ไม่สำคัญ ถ้าเอกสารคุณขาดหรืออยู่ผิดกฎหมายจับทันที แต่จุดที่ทำให้คนโกรธมากคือ หลายคนที่ถูกจับไม่มีประวัติอาชญากรรมเลย บางคนกำลังไปทำงาน บางคนกำลังพาลูกไปโรงเรียน บางคนแค่ออกมาซื้ออาหารเช้า และมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่เดียวครับ ในอาร์คันซอ เบนตันเคาน์ตี้ก็เป็นอีกพื้นที่ที่กลายเป็นฮอตสปอตของการล่าผู้อพยพ เจ้าหน้าที่ตั้งด่านแบบละเอียดมาก คนที่อยู่ถูกกฎหมายก็ยังถูกเรียกตรวจ เอกสารไม่ครบ หรือทำผิดจราจรเล็กน้อย เช่น ขับรถไม่มีใบขับขี่ ก็ถูกส่งตัวเข้าระบบคนเข้าเมืองทันที หลายองค์กรสิทธิมนุษยชนออกมาพูดตรงกันว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเริ่มล้ำเส้นแล้ว มันไม่ใช่การจับอาชญากร มันคือการล่าคนกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะ บอกตามตรงนะครับ อเมริกาเคยเป็นประเทศที่สร้างตัวจากผู้อพยพ วันนี้กลับมีภาพเจ้าหน้าที่วิ่งไล่จับผู้อพยพตามชุมชน บางคนอยู่มาตั้งแต่เด็ก เรียนที่นี่ โตที่นี่ แต่คืนหนึ่ง ชีวิตเขาพลิกเพราะเจ้าหน้าที่เคาะประตูแล้วบอก คุณไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่แล้วนะครับ มันทำให้เกิดคำถามใหญ่เลยว่า นี่คือการบังคับใช้กฎหมาย หรือว่าเป็นการใช้กำลังเพื่อสร้างความหวาดกลัวกันแน่ สิ่งที่หนักที่สุดคือ บรรยากาศในชุมชนครับ เด็กๆ ไม่กล้าออกไปโรงเรียน พ่อแม่ไม่กล้าไปทำงาน ธุรกิจท้องถิ่นปิดร้านทั้งวันเพราะกลัวโดนถามเอกสาร มันทำให้ทั้งชุมชนเหมือนเมืองผีชั่วข้ามคืน ผมเห็นหลายคนพูดอย่างเจ็บปวดว่า เราไม่ได้เป็นอาชญากร เราแค่พยายามมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่วันนี้พวกเขากลายเป็นเป้าการล่าที่ง่ายที่สุด คำถามคือ การทำให้คนไร้เสียง ไม่มีที่ยืนในสังคม มันคือความยุติธรรมจริงหรอ และถ้ารัฐเริ่มล่าคนกลุ่มหนึ่งได้ วันหนึ่ง มันอาจลามไปถึงใครก็ได้ที่เขามองว่าเป็นภัย นี่คือภาพแรกของความเปลี่ยนแปลงในอเมริกาที่เราต้องจับตาอย่างหนัก
สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกหนักใจกว่าเรื่องการกวาดล้างผู้อพยพคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ถูกจับไปแล้ว พอเมื่อพวกเขาถูกพาออกจากบ้าน ถูกแยกออกจากครอบครัว จุดหมายต่อไปของพวกเขาไม่ใช่ศาลแต่มันคือค่ายกักกัน และหนึ่งในค่ายที่เป็นข่าวใหญ่ที่สุดตอนนี้ ชื่อมันฟังแล้วก็ขนลุกเลยครับ Alligator Alcatraz ตั้งอยู่ที่รัฐฟลอริดา หลายคนเรียกมันว่า คุกนรกของผู้อพยพ ทำไมถึงพูดแบบนั้น เพราะรายงานล่าสุดจาก Amnesty International บอกว่า ผู้ถูกกักจำนวนมากถูกขังอยู่ในกรงโลหะแคบๆ ไม่มีพื้นที่แม้แต่จะเหยียดขา อากาศร้อนอบอ้าว ไร้การระบาย เหงื่อท่วมตัวแทบทั้งวัน บางเวลาถึงขั้นไม่มีน้ำพอให้ดื่ม และที่เลวร้ายที่สุดคือ เต็มไปด้วยแมลงกัดต่อย จนหลายคนต้องนอนทั้งคืนแบบไม่หลับเพราะเจ็บแสบไปทั้งตัว คุณลองคิดดูนะครับ นี่ไม่ใช่อาชญากรคดีร้ายแรง หลายคนคือคนทำงาน ครอบครัวธรรมดา ลูกยังเล็กอยู่เลย และยังมีเรื่องที่โหดกว่านั้นอีก ศาลเคยสั่งให้ปิดค่ายนี้แล้ว เพราะมันละเมิดสิทธิมนุษยชนชัดเจน แต่ล่าสุดกลับถูกอนุญาตให้เปิดใช้งานอีกครั้ง ฟังแล้วมันเจ็บปวดแทนคนที่อยู่ในนั้นนะครับ เพราะมันแปลว่า เสียงร้องไห้เสียงขอความช่วยเหลือของพวกเขา ยังไม่ดังพอที่จะเปลี่ยนอะไรได้เลย ถามตรงๆเลยนะ มันยังเป็นสิ่งที่เรียกว่า สหรัฐอเมริกาอยู่หรือเปล่า ประเทศที่เคยสอนโลกเรื่องสิทธิมนุษยชนกำลังทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่สอนทุกอย่าง ผมคิดว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การจับกุม ไม่ใช่จำนวนนักโทษ แต่คือการมองมนุษย์เป็นสิ่งของ ใครไม่มีประโยชน์ก็ขังทิ้งไว้ แล้วมันไม่ใช่แค่ค่ายเดียว นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่หลุดออกมาเป็นข่าว ลองคิดดูสิครับ ข้างหลังยังมีอีกกี่แห่งที่ถูกปิดเงียบ
นี่จึงเป็นภาพชัดๆว่า ความเป็นมนุษย์ของผู้อพยพถูกลดค่าลงอย่างน่ากลัว และคำถามต่อไปของเราคือ มันจะหยุดแค่ผู้อพยพจริงเหรอ
เวลาพูดถึงผู้อพยพ หลายคนจะคิดถึงภาพแรงงาน คอปกฟ้า คนงานไร่ คนก่อสร้าง แต่รู้ไหมครับ วันนี้แรงงานฝีมือระดับสูง ก็โดนเพ่งเล็งเหมือนกัน ใครที่คิดจะเข้าไปทำงานในอเมริกา ด้วยวีซ่าอย่าง เอช หนึ่ง บี หรือแม้แต่คู่สมรสในวีซ่า เอช สี่ ต้องถูกตรวจสอบแบบใหม่แล้ว รัฐบาลสหรัฐบอกว่า ถ้าคุณอยากเข้าประเทศนี้ คุณต้องเปิดโซเชียลมีเดียทั้งหมดให้เจ้าหน้าที่ดู โพสต์อะไร กดไลค์อะไร ติดตามใคร เคยเขียนความเห็นอะไรเรื่องการเมือง ทุกอย่างจะถูกตรวจตั้งแต่ต้นจนจบ มันไม่ใช่แค่ตรวจเอกสาร แต่มันคือการตรวจความคิดของคุณด้วย เพราะถ้าโปรไฟล์ของคุณเกี่ยวข้องกับสื่อ ข่าว การคว่ำบาตรข้อมูล การตรวจสอบความจริง หรือการเมืองที่รัฐไม่ชอบ คุณอาจถูกมองเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาติ และนี่คือคำถามสำคัญมากครับ นี่คือการรักษาความมั่นคง หรือการควบคุมสื่อทางอ้อมกันแน่ ลองคิดดูนะ ถ้าคุณอยากทำงานกับบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ระดับโลกในสหรัฐ แต่คุณเคยแชร์บทความที่วิจารณ์รัฐบาล คุณอาจถูกปฏิเสธตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าประเทศ มันคือสัญญาณที่ชัดมากว่า เสรีภาพการแสดงออก เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนอเมริกันหรือไม่ก็ตาม และมันส่งผลต่อความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับ หลายคนบอกว่า ยิ่งมีความฝัน ยิ่งต้องกลัว กลัวว่าความคิดตัวเองจะพังประตูโอกาสทิ้ง มันน่าเศร้ามากที่ประเทศที่เคยเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดบุคลากรเก่งๆจากทั่วโลกกำลังทำให้คนเก่ง เริ่มลังเลที่จะไป เพราะแค่โพสต์เดียว คนคนหนึ่งอาจถูกมองว่า ไม่คู่ควรกับคำว่าความฝันแบบอเมริกัน และผมอยากให้เราจำไว้อย่างหนึ่งครับ เมื่อรัฐเริ่มกลัวความคิดของประชาชน นั่นที่สัญญาณว่าประชาชน ควรเริ่มตั้งคำถามกับรัฐ
เรามาถึงอีกหนึ่งประเด็นที่ผมคิดว่า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในคำว่าเสรีภาพ คุณควรฟังให้ดี ในสหรัฐอเมริกา ประเทศที่หลายคนมองว่าเป็นต้นแบบของสื่อเสรี ตอนนี้สื่อกำลังถูกกดดันอย่างหนัก ข่าวใหญ่น่าสนใจมากคือ สื่อบางแห่งถูกปิดตัว รวมถึงมีกรณีที่สื่อใหญ่ต้องฟ้องรัฐบาลกลาง เพื่อขอสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ใช่ครับ ถึงขั้นว่าเจ้าหน้าที่รัฐ โดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวกับความมั่นคง พยายามจำกัดการเข้าถึงข้อมูลของรัฐจากสื่อ สื่อที่เคยทำหน้าที่ตรวจสอบอำนาจรัฐ กลับถูกผลักออกจากพื้นที่สาธารณะ
ผมอยากให้คุณลองจินตนาการดู คุณเป็นนักข่าวเจอข่าวใหญ่ของรัฐ อยากรายงาน แต่รัฐไม่ให้ข้อมูล คุณจะทำยังไง ถ้าคุณประกาศเอง อาจโดนคุกคาม ถ้าคุณนิ่ง คุณก็เสียจิตวิญญาณของคนทำข่าว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นชัดเจน สื่ออิสระเล็กๆ หลายเจ้าต้องปิดตัว นักข่าวถูกกดดัน ประชาชน เริ่มรับข่าวผ่านช่องที่รัฐควบคุมง่ายๆ แล้วนี่คือประเด็นที่อันตรายจริง ๆ ครับ เมื่อสื่อที่เป็นอิสระถูกกลืนหายไป เสียงที่ควรตรวจสอบอำนาจรัฐก็ลดลง ประชาชนจะเหลืออะไรให้เชื่อ ประเทศที่เคยยืนหยัดเรื่องสิทธิเสรีภาพ ตอนนี้อาจกำลังเดินถอยหลัง ช้าๆ แต่ชัดเจน และเมื่อรัฐกลายเป็นผู้กำหนดว่าอะไรคือข้อมูลที่ควรรู้ ใครได้โพสต์ ใครถูกปิดปาก นั่นไม่ใช่สื่อเสรี แต่มันคือการควบคุมข้อมูลในยุคใหม่ สื่อไม่ใช่ศัตรูของรัฐ แต่ถ้ารัฐกลัวสื่อ นั่นคือสัญญาณว่ารัฐกลัวความจริง และเมื่อความจริงถูกกลืนไป ใครจะรับผิดชอบอนาคตของประเทศ
มาถึงอีกหนึ่งประเด็น ที่คนอาจมองข้าม แต่จริง ๆ แล้ว เศรษฐกิจเป็นหนึ่งในเครื่องชี้วัดใหญ่ที่สุด ว่าวิกฤตที่เราเห็นอาจไม่ใช่แค่เรื่องสิทธิหรือสังคม แต่มันส่งผลถึงปากท้องของคนทั้งประเทศ ลองคิดดูครับ เมื่อรัฐเริ่มกวาดล้างผู้อพยพ แรงงานหลายแสนคนหายไปจากตลาดแรงงานทันที คนที่ทำงานในภาคก่อสร้าง คนที่ดูแลโรงงาน คนที่ทำงานภาคบริการ หลายคนถูกส่งกลับหรือหนีไปอยู่ในที่ซ่อน ผล งานหลายตำแหน่งว่างเปล่า ธุรกิจหลายแห่งที่พึ่งพาแรงงานพวกนี้ เริ่มสะดุด เงินหมุนในระบบชะงัก ในขณะเดียวกัน หลายหน่วยงานของรัฐเองถูกปิดชั่วคราว พนักงานรัฐหลายคนไม่ได้รับเงินเดือน ประชาชน ลดการใช้จ่าย เพราะกลัวอนาคตไม่แน่นอน เมื่อรายได้หาย การบริโภคลดลง การลงทุนชะงัก เศรษฐกิจโดยรวมก็ติดหล่ม ผมสงสัยว่า นี่เป็นแผนโดยตั้งใจหรือเป็นผลข้างเคียงของนโยบายที่ไม่คำนึงถึงคนธรรมดา เพราะถ้ารัฐเริ่มทำให้คนทั่วไป แรงงานต่างชาติ คนในชนชั้นล่าง กลายเป็นภาระ แทนที่จะเป็นแรงขับเคลื่อน ประเทศที่เคยเดินหน้า อาจถอยหลัง แบบที่เราไม่ทันตั้งตัว และผลสุดท้ายไม่ได้กระทบแค่ผู้อพยพ แต่กระทบทุกคนที่อเมริกา รวมถึงคนที่คิดอยากไปเริ่มชีวิตใหม่ที่นั่น
ทั้งหมดที่เราเล่ามาวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการกวาดล้างผู้อพยพ ค่ายกักกันที่ถูกตั้งคำถามเรื่องความเป็นมนุษย์ การตรวจสอบโซเชียลมีเดียของแรงงานฝีมือ หรือการควบคุมสื่อทีละนิด มันไม่ใช่เหตุการณ์แยกกัน แต่มันคือภาพรวมที่น่ากังวลมากของสหรัฐอเมริกาในตอนนี้ ประเทศที่เคยอ้างว่าตัวเองเป็นผู้นำประชาธิปไตยโลกกำลังใช้พลังรัฐกดทับเสรีภาพของประชาชนตัวเอง ช้าๆ แต่ต่อเนื่อง ผมอยากให้เราถามตัวเองคำหนึ่งครับ อเมริกาวันนี้ยังเป็นอเมริกาที่โลกเคยรู้จักไหม หรือว่า ความฝันแบบอเมริกันกำลังจะเหลือแค่คำโฆษณาในอดีต แต่ผมเชื่อว่า ตราบใดที่ยังมีคนตั้งคำถาม ยังมีสื่อที่พยายามต่อสู้ ยังมีประชาชนที่ไม่ยอมปล่อยให้ความจริงถูกปิดปาก ความหวังก็ยังไม่ดับลง สุดท้าย สิ่งที่กำหนดทิศทางของประเทศ ไม่ใช่ผู้มีอำนาจเพียงแค่ไม่กี่คน แต่มันคือเสียงของประชาชนทุกคนต่างหาก แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ายุคมืดของอเมริกาเริ่มต้นขึ้นแล้วหรือยัง คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ผมอยากเห็นมุมของทุกคน
ถ้าคุณเห็นว่าประเด็นนี้สำคัญช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้คนไทยได้เห็นภาพอีกด้านของสหรัฐอเมริกา ที่สื่อกระแสหลักอาจไม่พูดถึง และอย่าลืมกดติดตาม TANIN Podcast เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ข่าวเข้มๆแบบนี้อีกครับ แล้วเจอกันต่อหน้าครับ ขอบคุณที่รับฟัง